อ่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับการจัด tier list กันดีกว่านะ patch นะครับผมเอ่อของ สองจุดหนึ่ง นะก็แน่นอนว่าก็จะมีแค่ สอง ตัวนะครับเออสปาร์เคิลกับอาชิรอนเท่านั้นนะ คือตัวอื่นอ่ะผมมองว่ามัน performance แล้ว แต่ว่าโทปาสเนี่ยกับเรโชแต่ก่อนเนี่ยผมให้อยู่ใน เอส นะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เออมันควรจะลงมาได้แล้วนะ คือมันเป็นตัวเป้าเดี่ยวก็จริงแต่มันต้องการตัว buff อันนี้เรโชคือชัดมากครับผมโทปาสเนี่ยมันยังมันยังพอแบบ อยู่เหนือเรโชได้ตรงที่มันไปกับอันไหนก็ได้ แต่เรโชเนี่ยคือต้องไปกับพวกเออตัวแปดบี buff เพื่อที่จะ boost อัตราคีแล้วก็ความแรงคีเออจากพรสวรรค์ตัวเองอ่าตรงนั้นแหละ ที่ผมถึงให้อยู่ตรงนี้นะ คือแน่นอนว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ในระดับ เอส เอส กับ S แล้วก็ A แล้วก็ B แล้วก็ C คือระดับ C อ่ะเล่นได้แต่เงื่อนไขเนี่ยมันจะเออยากกว่าตัวอื่น เช่นอย่างชิงเนี่ยถ้าไม่มีโล่ก็เล่นไม่ได้ เพราะว่าตัวมันห้ามโดนตีเลย เออพรสวรรค์ถึงจะทำงานนะ แต่ถ้าพรสวรรค์แบบ มันไม่ทำงานเนี่ย damage ก็ตกอีก คืออย่างชิงผมมองว่าอยู่ตรงนี้ดีสุดแล้ว <laughs> สับซีนะ ผมไม่ได้บูลลี่จริงๆนะ อ่า ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า tier นี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นผมเท่านั้นนะสำหรับใครที่แบบจะเสริมใต้คอมเมนต์อะไรก็เสริมได้นะ เพราะว่านี่เป็น tier list ของผมครับ ผมสามารถจัดตามใจชอบได้เลย คุณแค่เข้ามาดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ครับ อืม แชร์ความรู้ได้ เออ แล้วก็แบ่งปันความรู้จากเพื่อนๆได้นะ แต่ถ้า จะให้ผมเนี่ยแบบจัดตามความคิดของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะจัดแค่สองตัวเท่านั้นนะคือ เอ่อภรรยาผมและก็น้องวาซาบินะ <laughs> เปลี่ยนชื่อให้จะได้ไม่ต้องเรียกซ้ำกัน อืม อ่ะก่อนอื่นเลยผมขอเริ่มจากฮานาบิก่อนแล้วกันนะ อ่าน้องสปาร์เคิลนั่นเอง สปาร์เคิลเนี่ยผมให้อยู่ตรงจุดๆนี้เลยนะ อ่า เป็นตัวละคร เอส เอส ที่ไปกับทีมไหนก็อร่อย เล่นทีมกับจิงหลิวก็ได้ เล่นกับเออคาฟก้าจิงหยวนหรือว่าจะเป็นเบสได้เหมือนกัน นันเหิงก็ได้ดีเหมือนกันเลย คือผมมองว่าเออตัวอย่างสปาร์เคิลเนี่ยจุดเด่นของตัวนางเลยคือดึงเออเร่ง action ให้กับตัวละครตัวหนึ่งได้ แบบดึงขึ้นมา มีโอกาสที่เธอจะดึงไม่ถึงด้วย เช่น มันมีโอกาสแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ อันนี้คือผมไม่อยากเปรียบเทียบเลยนะ แต่โบเนียดึงร้อย แต่สปาร์เคิลมีโอกาสดึงไม่ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำความเร็วสปาร์เคิลให้สูงที่สุด สูงที่ว่านี้ให้ถึงสัก หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วกัน ให้มากกว่าเพื่อนร่วมทีม ผมมองว่าน่าจะโอเคแล้ว สปาร์เคิลทำยังไงก็ได้ครับผม ให้ speed มันสูงที่สุดแค่นั้นแหละ แต่ไม่ต้องสูงเกินไปนะ ไม่ต้องเกินแบบ เออร้อยแปดสิบก็ได้ร้อยเจ็ดสิบกำลังดี เพราะว่ามันต้องไป balance เรื่องเออความแรง cri อีก สปาร์เคิลเป็นตัวละครที่ buff ความแรง critical ได้แรงมากๆเลยนะ แต่จะ buff ได้แค่หนึ่ง turn นะ ภายใน turn นั้นเพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ ถ้า turn นั้นเพื่อนๆคิดว่าปิด damage ได้ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าปิด damage ไม่ได้ อันนี้คือปัญหาเลย เพราะสปาร์เคิล buff ให้สุดๆแล้ว ตามเอ่อที่เพื่อนๆทำของให้กับสปาร์เคิล และก็ ulti สามารถรีเอ่อพลังงานได้ด้วย สี่ ก้อน ปกติแล้วเรื่องพรสวรรค์เนี่ยเอ่อโบเนียเนี่ยจะแว้นได้ก็ต่อเมื่อมัน อี สอง แต่สปาร์เคิลเออสามารถแว้นได้ไหมมันแว้นผมยังไม่เคยลองทีมแว้นเลยอ่ะมันต้องปลด E อะไรเพิ่มหรือเปล่านะสปาร์เคิลแต่ผมมองว่าแค่ E ศูนย์แล้วก็เวอร์แล้วไง มันบวกเกรดให้ด้วยนะ ปกติแล้วจะมี ห้า ใช่ไหม พลังงานอ่ะ แต่อันนี้มันจะให้ เจ็ด เลย เจ็ด ช่องคือเล่นกับมังกรนี่คือมันมาก เพราะฉะนั้นสร้อยเนี่ยมันควรจะเป็นสร้อย อี อาร์ นะ พลังงานฟื้นฟูให้กับสปาร์เคิลอืมตอบโจทย์มากอันนี้ แล้วก็เออลูกแก้วก็จะเป็นเลือด เอ ที เค อ่ะผมมองว่าไม่ดีกว่า ให้สปาร์เคิลยืนให้นานที่สุด อืม ผมไม่มั่นใจว่าลูกแก้วเนี่ยมีอะไรโดดเด่นบ้างนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยเลือดเนี่ยน่าจะ performance สุดแล้วแล้ว perfect สำหรับสปาร์เคิลอืม และจุดเด่นอีกอย่างของสปาร์เคิลเลยคือเออสามารถที่จะไปได้หลากหลาย อันนี้ผมพูดแล้ว แต่ว่าหลายๆที่ว่านี้ไปกับผู้ฉวนก็ได้ ไปกับเออ ตัวอย่างตัว sup อีกตัวหนึ่งใช่ไหม เช่นเออแบ็กสวอนเปร่ากุ้ยก็ได้ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่นทีมอะไร ที่จะ ให้เออสปาร์เคิล buff แต่ถ้าเป็นโยมิ อี สอง ใช้สปาร์เคิลดีกว่าครับ buff แรงกว่าโบเนีย แต่โบเนียจะเล่น action แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สปาร์เคิลจะเล่น action แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ผมจะไม่แบบเทียบอะไรแบบนี้นะ แต่ว่า เปรียบเทียบเพื่อให้แบบมันเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น อ่ะ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับเออฮานาบินะ ต่อไปเลยคือภรรยาของผมนะ เอออันเนี้ยเพื่อนๆครับฟังความคิดของผมกันนะว่าผมคิดยังไงกับอาเชรอนนะ เออภรรยาของผมเลยคือเออหรือว่าผัวผมเองนะอาเชรอนก็ให้อยู่ดูเออ ตัวนี้ก่อนนะ แต่เพื่อนๆฟังความคิดของผมนะว่าทำไมให้อยู่ตรงนี้ เพราะว่าอาเชรอนนะครับเป็นตัวละครที่ต้องใช้เงื่อนไข เงื่อนไขอาเชรอนคือปลดล็อก skill นะครับ ถ้าอัพเออไอ skill อันนั้นน่ะ ต้อง ใช้ตัวละครประเภทลบล้างสามตัวขึ้นไปนับตัวเองด้วยถึงเป็นหนึ่งอีกสองตัวใช้เป็นพวกเออแบ็กสวอนคาฟกาหรือว่ากุ้ยแล้วจะเป็นเออซิลวูฟก็ได้หมดเลย มันสามารถไปได้แบบหลากหลายมากๆ และก็อีกตัวนึงใช้เป็นตัว sup อะไรก็ได้ฟู่ฉวนหรือจะเป็นเออพวกริงหัวหัวเออหลัวชาไปได้หมดเลยครับ หลากหลายมาก แต่นะครับผมนี่คือข้อเสียที่ผมให้อยู่ตรงนี้ แต่มีอีกข้อหนึ่งที่ดีมากคือประเภทลบล้าง ลบล้างที่ว่านี้คืออาเชรอนสามารถฟาร์ม map ได้ไวมากๆ ผมก็เลยให้อยู่ตรงนี้ครับ นางสามารถ one shot มอนได้เลยคือสามารถลบล้างได้เลย แค่เพื่อนกด E ใส่มอนเทคนิคนะ มอนจะหายแบบใน map ทันทีเลย แต่สามารถใช้ได้แค่มอนกีกี้เท่านั้นนะ มอนบอสเพื่อนๆต้องเข้าไปสู้ อ่า แต่ผมมองว่าแค่ฟันมอนกีกี้ได้เนี่ยไม่ก็โกงแล้ว เออ เพราะฉะนั้นครับผมขอเปลี่ยนความคิดว่าสำหรับคนที่ไม่เปิดอาเชรอนผู้เล่นใหม่ที่ผมเคยพูดไปอะโยมิ อี ศูนย์ ถึง อี สอง อะนั่นแหละคลิปนั้น ผมขอพูดตรงนี้ว่าเพื่อนๆครับเปิดเถอะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆเลย แต่มันจะเหนื่อยช่วงต้น ช่วงต้นเนี่ยควรใช้ตัวอื่นแบกไปก่อน พวกตัวละครสี่ดาวอะที่มันแบกได้พวกเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย แล้วพอฟาร์มไปถึงเอ่อ เอ อาร์ สักหกสิบก่อนให้มันแบบ เอ่อ drop พวกอุปกรณ์ห้าดาว แล้วก็ประดับห้าดาวสักสองชิ้นก่อน ถึงจะเริ่มฟาร์มได้ ที่เหลือฟาร์มพวกสมุดอะไรไว้ก่อนก็ได้ จริงๆสี่ดาวสามารถใช้แทนได้นะ แต่ผมมองว่ามันเสียเวลา คืออาชรอนน่ะเป็นตัวละครที่เข้าขั้นที่เรียกว่า ต้อง perfect เลยนะ คือเป็นตัว end game ตัวหนึ่งเลยนะ คือความแรงคีเนี่ยต้องประมาณสักร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ แล้วก็อัตราคีควรจะประมาณสักเออหกสิบ เจ็ดสิบ ไม่ก็สักห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันวัดดวงกันไป ผมให้ขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบห้าแล้วกันสำหรับอัตรา critical นะ เพราะตัวของนางนั้นใช้ เอ ที เค ด้วยรองเท้า เออนางเป็นตัวละครประเภทลบล้างที่มี damage ในตัวเองสูงมาก ตีตีขึ้นแสนได้เลยครับ ถ้าปั้นของให้แน่นสามารถจบ Abyss ชั้น สิบสอง แบบภายในหนึ่ง cycle ได้เลยนะ แต่ว่าถ้า อี สอง เนี่ยมันก็จะเร็วกว่านี้ครับ อ่า อี สอง จุดเด่นเลยคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวลบล้างสามตัว ใช้แค่สองตัวนั้นนับตัวเองไปด้วย และอีกตัวหนึ่งก็ใช้เป็นตัว buff ที่แบบแรงที่สุดในเกมอย่างฮานาบิก็ได้ แล้วก็อีกตัวนึงก็ใช้เป็นตัว support ที่ผมพูดไปแหละ ตัวไหนก็ได้ อ่า ตัว heal ตัวแบบแชร์ damage ตัวเสกโล่อย่างเงี้ย เจเพอก็ได้ แต่ส่วนมากที่เขาจะเล่นอาเชรอน เอ่อซิลวูฟหรือเปล่าก็ได้ หรือว่าจะเป็น ฮานาบิ อีกตัวนึงก็เป็นตัว heal หรือว่าตัว sup อะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นอาเชรอนเนี่ย ผมขอสรุปสั้นว่าตัวของนางนั้นสามารถตีทะลุต้านทานธาตุด้วย คือแบบไม่สนธาตุงี้ดีกว่า ต่อให้มอนไม่แพ้ธาตุสายฟ้า แต่ถ้ากด ulti ปุ๊บเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งเนี่ย อาเชรอนจะตีแบบทะลุทันทีเลยนะ สามารถเบรกได้ด้วยนะ ถ้ามันอยู่ในแบบ เออมันเบรกได้พอดีอ่ะ อาเชรอนก็เบรกได้เหมือนกัน อืม และก็แรงด้วยครับ ไม่ใช่เบาๆนะ เป็นตัวละครที่ลูกรักของเกมจริงๆนะ ผมไม่มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครอย่างอาเชรอนเนี่ย มันจะมีอีกหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมีแหละ patch สามจุดศูนย์ อย่างเงี้ย อันนี้ขนาดแค่ patch สอง สองจุดหนึ่ง นะ มันยังงอขนาดนี้เลย เดี๋ยวผมว่าถ้าเออ เอออันนี้ผมพูดได้ใช่ไหมเนี่ยเออผมไม่พูดดีกว่านะสำหรับตัวละครอย่างอเวนเจลีนอืม ผมรอแล้วกันว่าในฝันมันจะเป็นยังไงจริงอยู่เนี่ยผมรู้ว่ามันใช้ยากแต่ผมก็พยายามให้มันอยู่ถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่เงื่อนไขของจริงอยู่นี่คือ มันทำให้ผมมองว่ามันควรจะอยู่ rank A ก็เพราะว่า ไลลอดนี่แหละไลลอดถ้าจิงหยวนติดสถานะไลลอดก็ไม่ทำงานครับต้องรอหายจากสถานะก่อน นี่แหละคือปัญหาเลย ถึงแม้ว่าจะแรงขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าไม่ได้ใช้ไลลอด จิงหลวน damage ก็หายไปประมาณแปดสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เลยคือข้อเสียของจิงหยวนเบรดก็ถึงแม้ทุกคนจะบอกว่าตัวของเบรดจะมีเรื่องของเออเรื่องของการ balance เลือดที่ง่ายกว่าตัวอื่นแต่มันต้องไปกับโบเนียครับถ้าเล่นรองเท้า เอช พี ถ้าเล่นรองเท้า speed เลือดก็จะน้อยอีกแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนมอนฆ่าตายด้วยภายใน one shot one kill เลยถ้าเรา balance เลือดไม่ดีนี่แหละคือที่ผมอยากให้โบเนียเอ้ยขอไปครับให้เบรดอยู่ตรงนี้ส่วนคาฟก้าผมก็จะพูดก่อนนะครับว่ามันเป็นทีมเฉพาะ คาฟก้าต้องพึ่ง dodge คาฟก้านี่ได้สองสายสาย damage ไปเลยกับสายแบบ ดึง dodge มาทำ damage ส่วนแบ็กสวอนก็ต้องเล่นคู่กับทีม dodge อืม ส่วนพวก rank เอ เอส เนี่ยจะไปได้กับทุกทีมเลยเช่นอาชิรอนเนี่ย เอ่ออันนี้กรณีพิเศษนะว่าตัวของนางนั้นเป็นตัวละครที่ฟาร์มง่ายแค่นั้นแหละ แล้วก็ damage แรง ถึงจะเรื่องมากไปแต่ผมก็ไม่มีสิทธิ์จะเถียงแหละอ่าผู้ชวนไปไหนก็ได้จี้หลิวไปใครก็ได้ทำของง่ายดันเถิงก็ไปกับใครก็ได้ อ่า ถึงแม้จะพึ่งแบบพวกตัวละคร นิดหน่อยนะผมมองว่าดันเถิงก็แรงพอที่จะแบกทีมได้ฮานาบิไปกับใครก็อร่อย รวนเหมยก็ไปกับใครก็ดีไปหมด โบเนียก็ยังอยู่ rank เอส เอส นะเพราะว่าผมมองว่า ฮานาบิคนเขาไม่ได้เปิดเยอะไงเขาข้ามเยอะผมก็คิดว่าโบเนียยังเป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจถึงจะ buff ไม่แรงเท่าสปาร์เคิลแต่ก็ buff แรงพอที่จะ เล่นได้อ่าแล้วก็ดึง turn แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ buff เอ ที เค ด้วยอ่าสำหรับซีวันติแล้วก็เพิ่มเกรดให้กับตัวเอง tier หนึ่งเว้น turn ซิลวูไปทีมไหนก็ได้ติ๊กยุงก็ไปใครก็ได้เปร่านี่ไปใครก็ได้นี่เลยคือข้อดีของทีม เอส เอส ครับผมอืมถึงแม้มันจะมีตัวละครที่มันแปลกๆไปหน่อยอ่ะก็ถือว่าวันนี้ครับผมมาประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนอ่ะก็วันนี้ผมเองก็น่าจะตัดคลิปลงแล้วโอเคผมจะพยายามตัดให้มันสั้นที่สุดแล้วกันนะโอเคนี่ก็เป็นเพียงแค่สองตัวที่ผมนั้นพูดยาวที่สุดเลยนะโอเคไปแล้วบายเจอกันครับบ๊ายบาย